นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บูชาพระพุทธเจ้าแล้วเอาเพียงแค่นี้ก็พอ ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่อยู่จันทบุรี มีนายอะไรโน่เป็นดารา ปรากฏว่าเขาไปแห่แหนแทนกั้ง เต็มพื้นทั้งเมืองจันทบุรี ถึงขนาดนั้นแหละ คนนั้นตายไปเสียแล้วลาลาคนนั้น พอพระสงฆ์ของพระเจ้า ขึ้นเทศขึ้นธรรม น้อยนักที่สุด ที่จะมีคนมาฟัง ถึงขนาดนั้นแหละ ยุคปัจจุบันนี้เรียกว่าเป็นยุคที่ว่า ไม่ใช่โทษหมู่บ้านนาน้อยหรอก มันเป็นไปทั่วแคว้นแดนไทยทั้งนั้นเลย จะให้หลวงปู่พูดอย่างไร หลวงปู่พูดไม่ถูก ก็แล้วแต่เขา สิ่งเหล่านี้ อย่างหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่ไม่อยากจะพูดซ้ำอีก เพื่อไม่เสียเวลาในวันนี้ เจ้าอริยประวัติ พระราชคนผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ ในฝ่ายเป็นผู้ชาย มาเล่าให้โยมฟัง เมื่อคืนนี้หรือเมื่อคืนวานก็ไม่รู้ละ โสกะสามเณรก็ขึ้นแล้ว ถ้าฟังด้วยดีมีเหตุมีผล หลวงปู่ว่า แม้แต่หลวงปู่โลกอุดร ยังมีน้ำตาตกไหลลงในท้องถึงขนาดนั้นแหละ จะถึงขนาดไหน จะให้หลวงปู่โลกอุดร ไปกราบแทบเท้าสิโลราช ทั้งฝ่ายโบสกบาสิกา ถึงกระนั้นหรือ ตอบหน่อยสิ
เรื่องเออยังไงแล้ว ตามเรื่องของไปของมันเลย
ไม่เป็นไร ทีนี้จะเริ่มต้นซะเลย มีพระองค์หนึ่งตอนนี้ โอ้ย เวรกรรมตามทันท่านซะแล้วไม่ใช่เวรกรรมตามทันหรอก จะเป็นภพเป็นชาติที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิดของท่าน มีสมบัติพระสถาน มากมายกายกอง โยมทั้งหลาย นี่แหละตัณหาไม่มีที่สิ้นสุด ความทะเยอทะยานอยาก เรียกว่าพระองค์นั้นแต่ก่อนไม่ได้เป็นพระนะ มีแต่คณะญาติกลั่นแกล้งท่านทุกประการ อยากได้สมบัติพระสถาน เป็นของตนเองเท่านั้นเลย นี่ละผู้มีน้ำใจเด็ดเดี่ยว ท่านจึงมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นของญาติทั้งหมดเลย ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่ากูไม่เอาหรอก ท่านมองเห็นแล้วว่า คนเกิดมามีตั้งแต่ความเกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้น ถึงญาติพี่น้องจะวางแผนฆ่าท่านสักปานใด ท่านก็ยอมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ด้วยไหวพริบ ผู้ที่จะมาเกิดเป็นภพเป็นชาติ ที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิด ในศาสนาพุทธของเรานี่เอง แต่ยักษ์จะไม่เอ่ยชื่อ ขอสงวนนามไว้ซะก่อน ถึงขนาดนั้น ลูกมุนีต้องมีใจให้เหนือเพชร เถนหัวเห็ดยามาเด็ดเพชรตัณหา เพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชร ไม่ตาขา วรรคที่สองหลวงปู่ลืมนะขออภัยด้วย เรียกว่าลูกมุนีต้องมีใจให้แก้วกล้า เถนมายาอย่ามาเด็ดเพชรกิเลส เพชรตัดเพศ มันเด็ดมันดื้อแต่ผู้ใจบ้า หรือว่าอะไรล่ะ เรียกว่าอสมหรืออะไรก็แล้วแต่แย่งชิงกันจี้ปะทะ จนฆ่ากันตายด่าเดินทั่วแฝนเด่น เบื่อนายในความขลาดวิสัย ขออภัยฝ่ายไม่ออกด้วย ช้างสารงูเห่า ฆ่าเกาเมียรัก อันนี้เป็นภาษิต ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนลุงภูมิไม่ได้ตูไม่ออกนะ ฟังให้ดี ท่านจึงนึกได้ แม้แต่เมียของตนเอง ยังใส่หลายป้ายสีพระองค์นั้นโอ้ยไม่ใช่พระองค์นั้น ตั้งเป็นฆราวาสนั้น หวังว่าจะให้พระราชานั้นจับประหารชีวิต แต่ด้วยความซื่อสัตย์ของท่าน เอาตัวรอดมาได้ อย่าลืมว่าท่านจบมาแล้วไตรเพท ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ทีนี้ท่านมาบวชในพุทธศาสนาแล้ว ตอนนี้จะลุกลัดตัดตอนซะเลย พระองค์นั้นก็ ไม่เลือกชื่ออะไรหรอก พูดเป็นกลางแต่มีมาในพระไตรปิฎก อย่างแน่แท้หลวงปู่ไม่เอ่ยชื่อ เมื่อท่านบวชแล้วท่านเบื่อหน่าย แม่เอ้ยขออภัยด้วย แม้แต่เมียของท่านเอง ยังใส่หลายป้ายสี หวังว่าจะให้พระราชา ประหารชีวิตผัวของตนเองให้ได้ ถึงขนาดนั้นแหละ แม่เอ้ยน้ำใจของเจ้าเป็นสัตว์ ให้ถามแน่ ผัวรักดังดวงแก้วดวงตา ทำไม จึงทำแบบนั้น ซึ่งเป็นเรื่องไม่ถูกไม่ต้องเอาซะเลย นี่ละคือผู้บุญหนักสักใหญ่ จะได้เกิดมาเป็นภพเป็นชาติที่สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิด มีแต่คนใส่ร้ายป้ายสี ทั่วทั้งแผ่นดิน ในชมพูทวีป ครั้งพระองค์ยังทรงมีพระชนชีวิตอยู่ ให้ฟังด้วยดีหลวงปู่จะพูดช้า ทีนี้หนีไม่พ้น ท่านเลยออกบวช ตอนนี้หลวงปู่ลืมไปเมื่อกี้ ออกบวชที่ได้ออกบวชที่ว่าตามชฎิลหรือว่าตามฤาษีชีไพร ไม่เป็นที่พอใจของท่าน ผลสุดท้ายก็มาเป็นสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติพระธรรมกรรมฐาน เบื่อหน่ายในหว่างขาผู้หญิงแล้วตอนนี้ ชัดเจนไหมตอนนี้ มีแต่ทำลายกูทั้งนั้นเลย ทั้งที่ท่านไม่มีความผิด มีแต่คนใส่หลายป้ายสี กฎแห่งเวรกรรม ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คันโนวิสาผ่านบ้านเฮานอ อาจสิแม่นพระคุณองค์นั้น เคยได้จับอย่างก่อนละนอ นกน้อยภาคคูมันมา จับสังกาภาคแม่มันมาเลี้ยง เวรกรรมจึงตามทันเห็นไหม อย่าเห็นเด้อพวกไม่ออกเด้อ สิ่งเหล่านี้ถึงเราจะรักเขา สัตว์เดรัจฉาน ไม่ว่านก ไม่ว่าอะไร อย่าไปทำลายอิสระของเขา ปล่อยให้เขาไปตามยถากรรมของเขา อันนี้หลวงปู่พูดพอที่ว่าให้ช้า ให้เข้าใจมวลนี้ใจไม่กำจัดกำเจนเวลาอะไรหรอก ก็ขอให้เข้าใจด้วย ทีนี้เมื่อพระองค์นั้นได้บวชในพุทธศาสนาแล้ว พระองค์จึงสั่งสอน วิถีทางในการพุทธปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตามแนวทางของพุทธะ ตามแนวทางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้หลวงพ่อจะพูดผ่านไปเลย เพื่อไม่เสียเวลา ตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ ท่านกำหนดมาเรียบร้อย สำหรับ ฝ่ายสมถกรรมฐาน เป็นอุบายแห่งการที่ว่าทำใจให้สงบ จากนิวรณ์ธรรมชั่วขณะ หรือวิปัสสนากรรมฐาน เป็นอุบายการรู้ท่านเรียนจบมาเกลี้ยง ท่านเบื่อหน่ายซะแล้ว ท่านทั้งหลาย ฝ่ายไม่ออก ได้ยินไหม ได้ยินหรือเปล่า
พูดดังปานที่บ่ยินก็บ่มีแล้ว
พระองค์นั้นท่านเบื่อหน่ายวางขาของพวกเธอ ชัดเจนไหมตอนนี้ นี่แหละหนอ ถ้าพูดภาษาบ้านเฮาก็แสดงว่า เสียแห้งเด้ เสียแห้งนี่กูหักกูแพงปานดวงตาดวงแก้ว บัดแท้มาทำลายกูจนได้อันนี้เป็นภาษาบ้านเฮาเด้อ กะบ่หมดทุกคนดอกพวกไม่ออกบ้านน้าน้อยไม่ออกบ้านน้อยก็ดี เป็นคนซื่อสัตย์อยู่ อันนี้บ่เป็นหยังพระองค์นั้นเพิ่นเลยว่าโอ้ อันวางขานี่แหละเฮ็ดให้กูวางขากูก็วางขาผู้นั่น มันเป็นตรงซี่ละน้อ คนว่า บัดเพิ่นได้บวชเข้าในพระพุทธศาสนาแล้ว นี่แหละเพิ่นเลยกาดเพิ่นเลยว่าป่า เพิ่นเลยเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในวางขาของหมู่เจ้า เอาปานนั่นแหละเว้ย อันนี้สมมุติเด้อบ่ได้ว่าบักเบนหามือสี่ใส่ผู้ใด สมมุติซื่อเด้ ผู้มีบุญหนักฝักใหญ่ จะได้อุบัติขึ้นมาบังเกิด เป็นพระอนุพุทธเจ้าในเร็ววันนี้ จะถึงขนาดไหน เครียดแค้นชิงชัง ท่านไม่พ้นจะงอกจอกก้อยนะ เป็นคนมั่งมี